สวัสดีพี่น้องพ้องกพ้องไปวันตาวันใจทุกมุมทุกเกีย คือเขาเหมือนเดิมเอาพามาเบิ่ง ถนนครับ มื้อนี้ก็มาเฮ็ด ร่วมแรงร่วมใจครับ อบต.หนองคูเฮาล่ะทีมงานกองสร้างทีมงานป้องกัน ทีมงานรถเหลือง แมงวันเขียว ครับอบจ.จังหวัดอุดรธานีเร่งครับฝนตกย่อยตลอดพี่น้อง มันก็เลยล่าช้านี่แหละครับ ฝนตกตลอด แผงกันซื้อมื้อเช้านี่เขามาใหม่แล้วครับนี่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเอาท่อลงแปแล้ว พุ่นน่ะทีมงานพุ่นน่ะแบกปูนอยู่
พอดีมากเมียนปูน
ไอ้มาแว่เบิ่งให้กำลังใจ
พอบ่อยากได้หลายแล้ว
เอาเก็บแล้วฝนตกเก็บเป็นบ่
ตกตัวแต่อยากเข้าเรื่องนี้ เป็นพยานคืออยากเข้าแสดงว่าใช่
ฝนตก
สูบยาให้ยากยังอยู่ อยากว่ายูทูบเปิดสูบยาขึ้นไป ไปน้อง
กำลัง เอาปูนลง โอ้แถวที่3ฝนก็ตกลงมาตลอดเลย ตั้งเข้ามาอีกแล้วลงเม็ดแล้วฝน ลงเม็ดตลอดเลยเนาะ บ่เอื้อ ฝนบ่เอื้อเลย ในตุนในโต ในเปิ้น ทิดโบ มะม่วน มันมากอตัวนี้วะ เจ้าครับรถเสี้ยนนี่เนาะ เฮ็ดให้มันตอดหากัน โอ้ ฝนลงเม็ดว่ะ ฝนแม่พี่น้องเอ้ย ออกมาจากหนทางเหมือนกันเด้นี่ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดแล้ว ฝนก็ตกดีครับ ผมดูปัดฝนแบบเร็วเลยเด้นี่ เห็นบ่ เห็นหุงทางนะบ้านเฮานะ
มันจะตาย
ฝนแม่ ลมพร้อมนะ โอ้ ฝนแฮง ฝนแฮง แต่ทางบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเต็มที่แล้วละ เบิ่งเอาแยงเอาละ ถนนที่ขาดแต่ก็บ่แล้วดอก มัน บาดนี้มันเซาะหมดแล้วละปานเนี่ย เอาท่อลงมาหั่น